ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Go die if you try, you just might get a little bit of trouble.
Your team has destroyed a tower.
KNIFE, right in your side. You will never see me coming. Go die if you try, you just might get a little bit of trouble.
Legendary! Double kill!
KNIF.
สู่ ROV
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับวันนี้ผมก็มาลงแรงตาแรกนะครับผม รีแหลงมาเลยครับกดมาเป็นตีเลยครับตาเนี่ยดินกับน้องๆเพื่อนๆครับ เป็น Erin สายเวทนะครับผมตาแรกของผมเลยซีซั่นเนี่ย
Dance is a common language shared by humans.
จนเล่นกับเอลซูครับ ไม่รู้บับเนิบตัวไหนมาบ้างนะครับผมเข้าเกมกดแหลงเลย ขางเฮามีลัมเบอร์เป็นโรมิงครับผม UA เป็นเลนกลางนะเอรันดอร์เป็นป่าครับผม
Only
อัพเลนเป็นวิแจนครับ ขางมันกับโลเป็นแก๊กครับผมกลางเป็นอิลูเมียนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมขอกดเอลซูก่อนตอนเนี้ย ออฟเลนเป็นมาลัสนะครับผมขางมัน ป่าจำไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ตั้งจะโดนเปิดบัตรแล้วตอนเนี้ย
Right on the
เฮ้ย แก๊กตัวนี้มันเอาสุดว่ะทุกคน รุ่นก็เป็นเทมกำลังแฝงกับต้นเกมเลยนะครับผม ตอนนี้เรียกเพื่อนด่วนครับตอนเนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
The unforeseen is what makes an adventure worthwhile.
ฟิกเลย นะ น่าจะล่มซองครับผม
This dance?
กลับเลยแหละกันนะผมได้มา2แอสซิสต์นะครับต้นเกม
An enemy has been defeated.
May I have this
เอาจัดเลยทีมเอาครับผม
An ally has been defeated.
สกอร์ รวม 5-2
May I have this?
มาซูมยังอยู่นี่ซูมยัง อยู่นี่
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โซโลคิวไปดิ
Enemy ultimate.
Do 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 do. May I?
ออกเป็นเวทนี่สกิลหนึ่งโคตรแรงเลยครับ
Dance is a May I?
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม
May I? May I?
ก็ของแบบ2ชิ้นก็แรงแล้วครับผมชิ้นเดียวก็แรงแล้วแหละเวท
Slayer has been defeated.
โอ้โหลบหน่อยละกัน
Don't go away. I?
เล่นได้นะเนี่ย ล้มไปดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปด้วย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวยครับช็อตนี้ สวยจัด
An enemy has been defeated.
กดกับน้องๆแถวบ้านครับ เล่นโคตรดีเลย ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้นะครับของแรงเรา เนี่ย ติดเผาตายนั่นน่ะ นานไงเรียบร้อยครับ ฝืนเล่นเกินไปหรือเปล่ามาลอส ดับเบิลคิวครับผม
Right on the beat. Don't go away.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นได้นะเนี่ย แคลรี่บ่ตีป้อมครับ เอาคนครับผม เอาซุดด้วย เอาซุดด้วยไง โอ้ตีธรรมดาโคตรเบาเลยครับ ข้อเสียของสายเวทนะ เบาเกิน
Artistic variation.
แบบแรงแต่สกิลครับ เบิร์ดสกิลก็คือ ไม่เหลืออะไรเลย
Your team has destroyed a tower.
ชิ้นที่2เป็นบูมสติ๊กครับ
Ta-da!
รับขวัญสกินใหม่ดี
You will see the unknown world.
2สกิลลมครับ คอมโบก็1กับอันตีครับผม โคตรแรง
Destroyed a tower.
Time for the ball.
ชิ้นที่3เป็นแข็งเลยครับผม ช็อกไปแล้วนะ ปิดเลยอย่างงี้
Hi.
เอา
May the Lord
ยังไม่ได้มายิงเลย ตายแล้ว
An ally has been defeated.
Don't go away. Right on the
มันน่าจะส่งคนมากันนะผมว่า
Don't go away.
Your team has destroyed a tower.
ฟื้นเลยแล้วกันครับ ฟิกเกอร์เลย
May the Lord
ไอ้มาดี แจ็คทีมแคลรี่เลย
Don't go away.
กลางกับเขา นะ
May I have Hi.
เล่นซ้ายเวทไม่อยากตีป้อมเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
เบาเกิน
Hi.
Your team has destroyed a tower.
Fantastic variation.
เล่นได้นะเนี่ยไว้ สู้
Only cowards fear that
เปิดให้เล่นแล้วกัน
Please
ตึกเกินโอมาเนี่ย
Don't go away.
บ่ไหวแหละ โดนซุ่มอีกว่าเนี่ย โลมเฮาเหมือนจะล่ม
May I have this dance?
ปิดได้สวย อันตีผมหมดนะ
Unknown world.
แข็งมาพอดีโอเคครับเก็บ4เลยทีม
Let the ball begin.
จะเล่นดอเมาส์ไป3เลยอะ ตาแหลกมันจิ้วจังทุกคน
Time for the ball.
Your team has destroyed a tower.
จิ้วเกิน
Ta-da! Time for the ball.
โอ้โห เกินมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หมายบับแดงเลย สงสัยเห็นเฮากดตีธรรมดาบ่มีค่า
Ball.
เพิ่มความแรงไปอีกครับ
The unforeseen is what makes an adventure worthwhile.
เฮ้ย เฮ้ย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 เกือบล่ม
Don't go away.
ยก2ยก3สยองกึ๋ม
Hi.
เล่นบนนะกันผมเอา3ทางนะมันชั่วครับ ดูแข่งมาเยอะครับผมสเต็ปนี้
Don't go away. Right on the beat.
เอาตีเลยแล้วกัน โอ้ตีธรรมดาแบบบ่มีความหมายเลย
One more adventure. Fantastic variation.
ชนะไฟนี้ได้กันน่าจะจบเลยครับดูแบบ มันน่าจะบ่ไหวกับเขาละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Don't go away.
โคเนเซอร์นี่ครับ รอมันดึงไปเอาข่อยเด่นครับเนี่ย เนี่ยล่มไปนะครับแก๊ก
You will see the unknown world.
เอรันดอเอาเกือบตาย ทดสอบสกิลหนึ่ง
May I have this dance?
เงินยังเต็มอยู่ครับชิวไป ดับเบิลคิว โอ้โหสกิลหนึ่งเกินครึ่งหลอดนะครับผม โหดแรงครับเซตนี้ลองไปเล่นกันดูนะ GG ครับตาแหลกขอเอ็มแล้วกัน เครื่องค้างเลยโหเกิน รี่มาตัวคมสองครับผม ดาวแรกเลยนะเนี่ย แค่รี่สองครับน่าเล่นนะ อีรินสายเวท ถ้าบ่แครี่สองก็บ่น่าเล่นครับ มันเหมือนตัดการเป็นแครี่ออกไปเลย ออกมาสายเวทเนี่ย เอาของประมาณนี้นะครับผม ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปกดแรงต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน เดี๋ยวช่วงนี้จะลงแต่แครี่ยาวๆเลยนะครับ